สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูตัวอย่างการหารากของระบบสมการเชิงเส้น ด้วยระเบียบวิธีการแยกแบบ แอล ยู นะครับ เริ่มต้นเราก็ทำการแยกเมทริกซ์แบบเครานะครับ โดยที่เราเขียน A เนี่ยเท่ากับ L คูณกับ U นะครับ โดยที่ L เนี่ยเป็นเมทริกซ์ที่สามเหลี่ยมล่างซ้ายเนี่ยนะครับมีเป็นตัวเลขในขณะที่สามเหลี่ยมบนด้านขวาเนี่ยเป็นศูนย์นะครับ ในขณะที่เมทริกซ์ U เนี่ยสามเหลี่ยมบนด้านขวาเนี่ยเป็นตัวเลขโดยที่แนวทะแยงเป็นเลขหนึ่งทั้งหมด เราก็จะมาหาสมาชิกของเมทริกซ์ L และเมทริกซ์ U นะครับ โดยวิธีการตั้งคูณกันแบบนี้นะครับ แล้วเราก็คูณกันทีละตำแหน่ง เริ่มต้นเราหา แอล หนึ่ง หนึ่ง ก็คือใช้ใช้แถวที่หนึ่งของเมทริกซ์ L คูณกับคอลัมน์ที่หนึ่งของเมทริกซ์ U จะต้องได้ตัวเลขเป็นของ เอ หนึ่ง หนึ่ง ก็จะได้อะไรครับ L หนึ่ง หนึ่ง คูณหนึ่งบวกศูนย์คูณศูนย์บวกศูนย์คูณศูนย์เท่ากับหนึ่ง ก็คือจะได้ L หนึ่ง หนึ่ง เท่ากับ เอ หนึ่ง หนึ่ง ก็คือหนึ่ง ทำนองเดียวกันก็จะได้ L สอง หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง หนึ่ง แล้วก็ L สาม หนึ่ง ก็จะเท่ากับ เอ สาม หนึ่ง ก็คือเลขสาม ถัดมาเราก็หา ยู หนึ่ง สอง นะครับ เมื่อเรารู้เรารู้สมาชิกในคอลัมน์แรกของ L แล้วเนี่ย เราก็ใช้แถวที่หนึ่งของ L เนี่ยในการหา ยู หนึ่ง สอง และ ยู หนึ่ง สาม นะครับ โดย ยู หนึ่ง สอง เนี่ยจะมีค่าเท่ากับสองนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นจากการนำแถวแรกของ L เนี่ยนะครับ คูณกับคอลัมน์ที่สองของ U นะครับ ก็จะได้เป็น เอ หนึ่ง สอง เนี่ยนะครับ ก็จะได้ ยู หนึ่ง สอง เท่ากับสอง ถัดมาก็จะได้ ยู หนึ่ง สาม เนี่ยเท่ากับหนึ่ง เมื่อเรารู้ ยู หนึ่ง สอง และ ยู หนึ่ง สาม เรียบร้อยแล้ว ผมก็ใส่ตัวเลขไว้ที่เมทริกซ์ U ตรงนี้นะครับ ถัดมาเราก็ใช้ประโยชน์จากคอลัมน์ที่สองของ U นะครับ เพื่อที่จะหาค่า แอล สอง สอง และ แอล สาม สอง นะครับ ก็จะได้ แอล สอง สอง เนี่ยเท่ากับลบห้า แอล สาม สอง ก็เท่ากับลบห้าเช่นเดียวกัน แล้วก็ดำเนินการต่อในการหา ยู สอง สาม ครับ ในการหา ยู สอง สาม ก็จะได้ว่า ยู สอง สาม เนี่ยเป็นศูนย์และลำดับสุดท้ายก็คือหาค่า แอล สาม สาม ซึ่งจะได้ค่าลบสี่ออกมานะครับ เมื่อได้ค่าของเมทริกซ์ L และเมทริกซ์ U แล้ว ดังนั้นก็จะเห็นว่า L ก็รู้ค่าเป็นตัวเลขหมดแล้ว U ก็รู้ค่าเป็นตัวเลขหมดแล้ว ก็ดำเนินการต่อโดยการหาค่าของ y ก็คือใช้ ly เท่ากับ b นะครับ ly เท่ากับ b เมื่อรู้ y แล้วก็ใช้ ux เท่ากับ y อ่ะเริ่มต้นจาก ly เท่ากับ b เนี่ยนะครับ เป็นไงครับ ถ้าดูจากรูปสมการนี้ก็จะเห็นว่าหา y หนึ่ง ออกมาได้ก่อนนะครับ ก็คือจะได้ y หนึ่ง เท่ากับสาม ก็หา y สอง ไล่ออกมานะครับ y สอง ได้ศูนย์ และ y สาม ได้หนึ่ง หลังจากนั้นแล้วเราก็ใช้สมการเนี่ย ux เท่ากับ y ก็คือเอาเอาเมทริกซ์ u มา แล้วก็เอาเวกเตอร์ y ที่เพิ่งได้มาเนี่ยมาหารากของสมการจริงๆ ก็คือตัว x นะครับ ก็เราก็เริ่มต้นจาก x สาม ย้อนกลับไปนะครับ ก็ได้ x สาม เท่ากับหนึ่ง x สอง เท่ากับศูนย์ แล้วก็ x หนึ่ง เท่ากับสอง ซึ่งเป็นรากเดียวกับตัวอย่างของการทำเมทริกซ์ผกผันนะครับ จากกระบวนการหารากของระบบสมการด้วยระเบียบวิธีการแยกแบบ แอล ยู เมื่อสักครู่นี้นะครับ เราสามารถนำมาเขียนเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ภาษา Python ได้ดังนี้นะครับ ส่วนประกอบของโปรแกรมก็จะมี สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็จะเป็นพวก Input ตรงนี้ก็จะบอกว่า Matrix A คืออะไร Matrix B คืออะไร แล้วก็มีการ define ว่า แอล ยู เนี่ยทำยังไงบ้างถึงจะหารากของระบบสมการออกมาได้ และส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของการ execute ก็คือเรียกไอตัวที่เรา define ไว้เนี่ยมาทำงาน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยหลักๆก็เดี๋ยวเราจะพูดถึงข้างในตรงนี้ แอล ยู นะครับ ก่อนอื่นเลยตรงนี้เนี่ยไอตัว A กับตัว B เนี่ยเราสามารถที่ให้มันอ่านข้อมูลมาจากไฟล์อื่นก็ได้ หรือว่าจะให้มันทำอยู่ในตัวโปรแกรมก็ได้ในกรณีที่มันเป็นระบบสมการใหญ่ๆนะครับ แต่ตรงนี้ระบบสมการมันไม่ได้ใหญ่มาก เราก็คีย์ตัวเลขเข้ามาได้ มันมีแค่ไม่กี่ตัวเอง ทีนี้มาดูข้างในนะครับว่ามันมีการ define อะไรบ้างนะครับ อันดับแรกก็คือหลังจากที่เรารับค่า A กับ B มาแล้วเนี่ยเราหาจำนวนสมการก่อนจำนวนสมการก็คือเป็นความยาวของ array ตัว B เนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามีสมาชิก สาม ตัวเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย n จะต้องเท่ากับ สาม เราก็กำหนดเมทริกซ์ L กับเมทริกซ์ U ขึ้นมานะครับเมทริกซ์ L เนี่ยเรากำหนดให้มันเป็นศูนย์ทุกตัวนะครับ ก็จะเป็นขนาดสามคูณสามส่วนเมทริกซ์ U เนี่ยเราก็กำหนดเป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ไปเลยนะครับ เหตุผลเพราะว่าเมทริกซ์ U เนี่ยแนวทะแยงมันเป็นเลขหนึ่งหมดเลย ทีนี้มาดูส่วนของการคำนวณหาสมาชิกของเมทริกซ์ L และเมทริกซ์ U นะครับ ก็คือจะอยู่ในใน loop นี้จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเนี่ยก็คือเป็น i เท่ากับศูนย์นะครับ เราก็จะคำนวณหาสมาชิกคอลัมน์แรกของ L กับแถวแรกของ U นะครับ แล้วตรงนี้เนี่ย i เท่ากับศูนย์เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนก็คือว่า array ใน Python เนี่ยนะครับมันเริ่มต้นที่บ้านเลขที่ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเวลามันทำจนถึงสามเนี่ยนะครับ มันก็จะทำอะไรครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง พอเจอเลขสามมันจะหยุดเลยนะครับ มันจะหยุดเลยไม่ยอมทำอีกนะครับ ส่วนถัดมาที่ผมพูดก่อนก็คือส่วนสุดท้าย อันนี้ก็คือคำนวณสมาชิกตัวสุดท้ายของ Matrix L นะครับ แล้วก็ตรงนี้ตรงกลางเนี่ยก็คือเป็นการคำนวณสมาชิกส่วนที่เหลือของทั้ง L ทั้ง U เมื่อได้ออกมาแล้วเนี่ยผมก็สั่งมันปริ้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาคำนวณหาค่า y กับค่า x ก็ตามกระบวนการที่เราได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้แล้ว จะเห็นว่าเขียนเป็นโค้ดเนี่ยไม่ยากเลยนะครับเนี่ยสามบรรทัดจบแล้วหา y แล้วก็อีกสามบรรทัดก็จบแล้วหา x นะครับ แล้วก็ปริ้นออกมา ทีนี้เรามาดูนะครับว่าผลลัพธ์ที่ได้เป็นอะไรบ้างครับ โอ้โห เป็นไงครับ ตรงนี้สบายเลยครับ เห็นไหมครับ Matrix L ก็มา Matrix U ก็มา เวกเตอร์ Y เวกเตอร์ X ซึ่งเป็น solution ที่เราต้องการเนี่ยมาหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราสอบเนี่ยแทบจะไม่ต้องกังวลว่าจะมีความผิดพลาดเลยนะครับ แค่คีย์ตัวเลขให้มันถูกนะครับ ผมสามารถให้คุณหารากของระบบสมการที่มี สี่ สมการ ห้า สมการก็ย่อมได้นะครับ เพราะคุณแค่ลอกตัวเลขพวกนี้ลงไปแล้วก็เขียนอธิบายกระบวนการนะครับ ว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรบวกลบคูณหารกันบ้าง อาจจะเมื่อยมือหน่อยแต่ตัวเลขคุณจะต้องไม่ผิดนะครับ